สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าในกรณีถ้าเราต้องการเพิ่มข้อความบางส่วนเข้าไปนะครับ ต้องการเพิ่มข้อความบางส่วนเข้าไปนะ แล้วก็ตัดบางอันออกนะ เช่นแบบว่าเราขายพรบเนาะหรือว่าเราขายสินค้าของเรานะครับ แล้วไม่อยากให้มีเก็บเงินปลายทางก็เป็นโอนเข้าบัญชีอย่างเดียว เราจะไปตัดตรงไหนยกเลิกตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเค อย่างแรกขอเป็นเพิ่มข้อมูลก่อนนะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าผมขายพรบเนาะ อันนี้ก็ขายจริงๆนะครับ ถ้าขายพรบแล้วต้องการจะแจ้งลูกค้านะครับ หรือว่าจะเขียนบอกลูกค้าไปนะ เช่น เมื่อได้รับข้อมูลแล้วเราจะทำการดำเนินการออกพรบให้นะครับ แล้วก็ส่งให้ทาง ไลน์ หรือว่าส่งให้ทางอีเมลนะ ทำยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะ มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับไปในส่วนของตัว Forminator นะ แล้วก็ไปเลือกที่ฟอร์มนะครับ แบบนี้นะ ในส่วนของตัวหน้านี้นะครับ เขาก็จะมีฟอร์มที่ดูแลควบคุมของเขาอยู่นะครับ ก็คือจะเป็น Car พี อาร์ บี นะครับ หรือว่าพรบรถยนต์นะครับ ตรงนี้นะ ผมก็ add edit เข้าไปเลยนะครับ กด edit เข้าไปนะครับ แบบนี้นะ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่นะครับ ข้อมูลนะครับ ในส่วนของตัวนี้ ตรงไหนดี ตรงนี้นะครับ ข้อมูลการจัดส่งนะครับ เราจะใส่ข้อมูลไปข้างล่างเนาะ เราก็มาเลือกตรงนี้ครับ เอช ที เอ็ม แอล สอง นะ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ edit field นะครับ แบบนี้นะ จากนั้นนะครับ เขาจะเห็นว่าข้อมูลการจัดส่งเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าผมต้องการบอก เช่น ขอบคุณแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ้ง อุ๊ย กดผิด <laughs> เราต้องการทำนะครับ ก็พิมพ์ไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ข้อมูลที่เราต้องการจะบอกลูกค้าไปได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ขอบคุณครับ เอกสารนะครับ จัดส่งทางไลน์หรือทางอีเมลนะครับ เท่านั้นครับ อ่า แบบนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติม เพิ่มเติมนะครับ ก็ให้โทรหาเราได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ สี่ แปด ห้า แปด นะครับ หรือทาง ไลน์ แอด ทาง ไลน์ แอด เจ็ด สอง สี่ ทีมนะครับ แบบนี้นะครับ ได้เลยเนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ในกรณีที่สมมติว่าลูกค้าเขาซื้อทางมือถือเนาะ เราก็มาใส่ลิงก์ให้เบอร์โทรเรานะครับ แบบนี้ พิมพ์ไปเลยนะครับ คำว่า tel นะครับ T E L แล้วก็ colon นะครับ ใส่เบอร์เข้าไป อ่ะ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็กดนำไปใช้แบบนี้นะครับ ในส่วนของตัว ไลน์ แอด นะครับ เราก็ไป copy ยู อาร์ แอล ไลน์ แอด มาใส่ได้เลยนะ อ่ะ โอเค สมมติอันนี้เรียบร้อยแล้ว ผมกด apply ไปนะครับ แล้วก็กดอัปเดตไปนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูที่หน้าของเรานะ ลอง refresh ดูนะครับ ตรงนี้นะ เลื่อนลงมาครับ เห็นไหมครับ ขอบคุณครับ เอกสารจะส่งทางไลน์หรือทางอีเมลเท่านั้นครับ สอบถามเพิ่มเติมโทรกดตรงนี้นะครับ มันถ้าเป็นในมือถือนะ กดมันจะโทรออกเลยนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ทาง ไลน์ แอดตรงนี้เนี่ยข้อมูลเราสามารถใส่เพิ่มได้นะครับ ก็จะน่าจะตอบคำถามว่าเพิ่มข้อมูลยังไงอ่ะต่อไปนะครับ ในส่วนตัวเก็บเงินปลายทางนะ เอาออกยังไงนะครับ ใครที่แบบว่าต้องการเอาออกนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็มาเลือกตรงนี้นะครับ นี่ใกล้ๆกันเลยนะครับ Radio หนึ่งนะ วิธีการชำระเงินนะครับ จะสังเกตว่าเขามีอยู่ สอง อันนะครับ ก็คือโอนเงินเข้าบัญชีนะ อีกอันหนึงก็คือเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครที่ไม่ใช้นะครับ ตรงนี้เราเลือกออกไปเลยนะครับ กดลบออกไปเลยเนาะ ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ต้องการลบนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าเขาจะเลือกหรือเปล่าเนาะ ถ้าใครต้องการลบนะครับ ก็มาเลือกตรงนี้ได้นะ อ่ะ มาดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะ มาที่ Forminator นะครับ ไปที่ฟอร์มนะครับ เลือกที่ฟอร์มของเรานะครับ อ่ะ leave ไปเลยนะครับ ยังไม่เซฟก็ได้ นี่แบบนี้ แล้วก็มาเลือกนะครับ ฟอร์มที่เราใช้งานนะครับ ตรงนี้กด edit ไปนะครับ จากนั้นนะครับก็มาเลือกที่ในส่วนของตัววิธีการชำระเงินนะครับ แบบนี้ edit นะครับ นี่ ตรงนี้เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าไม่เอาเราลบทิ้งได้เลยนะครับ ใครที่เก็บไว้ก็ได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วกด apply นะครับ กดอัปเดตไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็มาดูที่หน้าหลักเรานะครับ ลอง refresh ดูนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เนาะ ในกรณีที่สมมุติว่าลูกค้าเขาอาจจะกดผิดมานะครับ เราไม่อยากลบออกเนาะ เพราะว่าหนึ่งก็คือ เดี๋ยวมันมีปัญหา <laughs> เราก็เก็บไว้ก็ได้นะ แล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าเขาไม่ได้แนบตัวสำเนาทะเบียนรถนะครับ หรือว่าเงินอัปโหลดเเงินตรงนี้สลิปมานะครับ เราก็ไปค่อยโทรหาลูกค้าแล้วก็แจ้งลูกค้าก็ได้นะครับอ้ออีกอันนึงนี่เห็นไหมครับ โอนเงินแล้วอัปโหลดสคริปต์และสำเนาทะเบียนรถ ตรงนี้แก้ยังไงนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแก้ที่ฟอร์มนะครับ มันก็จะอยู่ที่ฟอร์มนะ ก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับเนี่ยแล้วก็แก้ตรง label ตรงนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมลองใส่ ห้าห้า แล้วก็กดอัปเดตดูนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวลองไปดูที่หน้าหลักของเรานะครับ อ่ะมาแล้วเห็นไหมครับ เป็น ห้าห้า ด้วยเห็นไหมครับ <laughs> ถ้าไม่เอาก็เอาออกนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะตกใจนะครับ ทำเว็บก็ง่ายนะครับ ใครที่สนใจคอร์สนี้นะครับ ก็มาดูที่เว็บนี้ได้เลยนะ โอ เค ดี ดอท คอม นะครับ แล้วก็ซอสคอร์สสอนทำเว็บไซต์นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ คอร์ส sale page นะครับ ก็เลือกเป็นคอร์ส sale page มานะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ราคานะครับ ก็คืออันนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ อีกอันนึงก็คือให้ผมทำหน้าเว็บให้เลยนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ Copy นะครับ in new tab ก็จะได้เว็บประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทางนี้เนี่ยควรจะส่งภาพมาให้ด้วยนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ น่าจะเป็นการตอบคำถามของที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามานะครับ ว่า เอ๊ะ ทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ผมทำมาให้ดูแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเอามาขายพรบก็ได้นะครับ ข้อมูลตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็บางปุ่มไม่เอานะครับ ทำยังไงเนาะ เพิ่มข้อความตรงนี้ทำยังไงนะครับ แล้วก็แก้ไขตรงส่วนหัวเรื่อง ส่วนชื่อคอลัมน์แบบนี้ทำยังไงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาเพิ่มไว้ในกลุ่มนะครับ เป็นเพิ่มเติมเนาะ กลุ่มเรียนนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถซื้อคอร์สได้หรือว่าสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป ขอบคุณทุกคำถามเลยนะครับ สวัสดีครับ